เราก็จะหิวอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเราไม่ได้ baby ขนาดนั้นไงไอ้เนี่ยไงสัตว์ ไหนวะเอ้า ไอ้นี่ก็น่าโดนอีกโดนไปซะนี่ไงโอ้โหสวยงามเพื่อนกูไม่น่ามาช่วยมึงตีหรอก บอกที่มาปึ้ง <laughs> เสร็จเราฮะ บวกว่าละหำแหล่หำน้อยฮะหำแหล่หำน้อยบวกไหมล่ะบวกไหมล่ะหำแหล่เอาดิเอาดิมา อุ้ย เฮ้ยสองคนสู้ไหมสองคนมึงสู้ไหม ไม่รู้อ่ะแต่กูสู้ล่ะแต่กูสู้ล่ะอ้าว ในป้อมอย่างนี้ บอกเลยว่าไม่เหลือสิครับอย่างนี้ โอ้โห เป็นไงเดอะติงฟาร์มป่าบอกเลยว่าโหดจัดนะฮะ มึงจะวิ่งหนีไหม เออนั่นแหละเพื่อน เฮ้ย ไอ้เหี้ย แม่งหลบ ulti กูได้ เอามึงเดินไปแล้วอย่างนี้ มึงเดินออกมาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับก็เสร็จสิครับก็เสร็จสิครับบอกเลยก็เสร็จสิครับเฮ้ยมึงก้าวแล้วว่ะ มาขอเหอะขอเหอะนี่ไงอย่างน้อยให้มันได้สัก10ตัวให้มันเท่ๆหน่อยสิเพื่อน มันจะได้ไม่มาแย่งเราได้ กูเนี่ยจะตายเองคราวเนี้ย เออได้เหมือนกันได้เหมือนกันฮะอ้าวมันมาอีกแล้ว
Familiar. You're familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Marvel Super War กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้ผมจะเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า The Thing น้องน้อยนะฮะซึ่ง The Thing อันนี้เป็น skin ผู้สร้างอนาคตทุกคนก็น่าจะมีกันเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะแจกฟรีนะฮะ skin นี้ แล้วก็ The Thing วันนี้เราจะมาฟาร์มป่านะฮะหลังจากที่ไม่ค่อยมีใครฟาร์มกูแทบจะไม่เห็นเลยแหละ ว่าทำไมผมถึงต้องมาฟาร์มป่า เพราะวันหนึ่งนะครับผมเล่นจัดอันดับอยู่แล้วเพื่อนเลือกตัวแบบ เลือกกันมาไม่ทันอ่ะ เลือกกันมาไม่ทัน แล้วมึงฟาร์มเนี่ยแล้วมึงไม่เอา skill ฟาร์มมา เลือกกันมาไม่ทันครับแล้วผมก็เลยรับหน้าที่ฟาร์มป่าแทนโดยการเล่น The Thing แล้วแม่งเสือก work เว้ยก็เลยเฮ้ย มัน work ว่ะเดี๋ยวเราลองเอามาอัดคลิปดูหน่อยแล้วกัน นะฮะว่ามันจะ work หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับกับ The Thing ฟาร์มป่าเอ้ย ทุบแม่งทุบแม่งเลย นี่ทุบแม่งเลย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 เอาจะเอาวะ จะเอาวะโอ้โห ทุบอีกไม่กี่ทีมันก็ตายแล้วนั่นน่ะ อีกไม่กี่ทีมันก็ตายแล้วนั่นน่ะ แม่งมันเป็นเพิ่มเลือดมาฮะ ใจเย็นๆเพื่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ เก็บตังค์ก่อนเอ้ย เอา ได้ไหมไม่ได้ ไงความหิวเป็นเหตุฮะ เราก็จะหิวอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเราไม่ได้ baby ขนาดนั้นไงเราไม่ได้ baby ขนาดนั้นไง baby ขนาดนั้นไง baby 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 ขนาดนั้นไงเราไม่ได้ baby ขนาดนั้นไง ไอ้เนี่ยไงไอ้สัตว์ <laughs> เอ้ยเราโชว์เฉยๆเราโชว์ให้มันตลกเฉยๆนะครับผมแบบ เราไม่ได้เบบี้ขนาดนั้น แม่งแย่งกูฟาร์มจนได้นะมึงเนี่ย เฮ้ยจูบจิ๋มที่ริมบึงไอสัตว์ชื่อมึงนี่เนาะทะลึ่งชิบหายเลย กูขอตัวนี้นะกูขอตัวนี้มึงจะไปไหนก็ไปไป กูขอกูบอกว่ากูขอ ใครบอกมึงเลือกมาฟาร์มล่ะเลนก็มีให้ยืนตั้งเยอะตั้งแยะเสือกมาฟาร์มกับกู เฮ้ยไอ้นี่น่าโดนว่ะ ไหนวะเอ้า ไอ้นี่ก็น่าโดนอีกโดนไปซะนี่ไงโอ้โหสวยงามเพื่อน โอ้โหเก็บไป2แล้วตอนนี้เราตายโง่ๆไป1ตัวเฉยๆหรอกเอาฟ็อกซิมาฟ็อกซิหมา เอาปะล่ะแม่งหนีเก่งครับหนีเก่ง เราจะรอลัดคลิปมัน เฮ้ยไอ้นี่น่าโดนนะเนี่ยโบวิว โบวิว ลัดคลิปมัน ปึ่ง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 กูต้องช่วยไหมเนี่ย เอ้า สัตว์เอ้ย กูไม่น่ามาช่วยมึงตีหรอก ฟ็อกซิมาปึ้ง
Enemy hero has been defeated.
<laughs> เสร็จเราฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยน่าโดนอ่ะ อีก2วิ1วิ กลับไหม มันกลับไปแล้วโอ้นึกว่าจะไม่กลับ มาคนละตัวมึงเอาได้ไหม นี่ไง บอกแล้วว่าคนละตัวมาเพื่อน มันมาใหม่แล้วเนี่ยไอตัวเนี้ย มันมาใหม่แล้วเนี่ยเอาดิ เอาแม่งดิ ปึ้ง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 โอ้โห มันบิงหนีแล้วฮะคราวนี้มันรู้ไต่ละว่ามันสู้เราไม่ได้ มันบิงหนีเลย เฮ้ย ตุ่ม มา บวกปะล่ะบวกปะล่ะ บวกปะล่ะ บวกปะล่ะหำแหล่หำน้อยฮะหำแหล่หำน้อยบวกไหมล่ะบวกไหมล่ะหำแหล่เอาดิเอาดิมา อุ้ย เอ้ยสองคนสู้ไหม สองคนมึงสู้ไหม ไม่รู้อ่ะแต่กูสู้ล่ะแต่กูสู้ล่ะ อ้าว ในป้อมอย่างนี้ บอกเลยว่าไม่เหลือสิครับอย่างนี้
Double KO.
โอ้โห เป็นไงเดอะติงฟาร์มป่าบอกเลยว่าโหดจัดนะฮะ โอ้โห ถ้าได้เกาะเบิร์นมานะ เกาะเบิร์นมาอีกก็มึงเอ้ยเรียบร้อยบอกเลยว่า เรียบเลยแหละ ฟาร์ม creep เอาเลือดฮะเพราะเราตี creep แล้วเราจะได้เลือด แต่บนไม่มีใครยืนเลนเลยว่ะ เดี๋ยวผมจะไปยืนให้สักพัก เดี๋ยวขอเอา creep ก่อน เดี๋ยวมี ulti ก่อนเดี๋ยวไป
Hero has been defeated.
เฮ้ย มันจะทำผลงานดีกว่าเราไม่ได้เราต้องทำผลงานให้ดีที่สุดนะฮะ
Double KO.
เฮ้ย เฮ้ยเกือบตายโชว์แล้วมึงอะ
Victory streak.
เฮ้ย มันกี่ตัวละโอ้ยมัน4ตัวแล้วว่ะ โอ้มันจะแซงเราแล้ว
Rampage.
อย่าบอกนะ5ตัว เฮ้ยแค่4แค่4ใจเย็นๆแค่4แค่4ตัวจะกลัวทำไม ชื่อมึงภาษาญี่ปุ่นนะเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอมึงไปเอาป้อมกูอีกแล้วเหรอ มึงอะไรกับป้อมกูนักหนาเนี่ย เฮ้ยเราเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนไม่ทันมันอะ โอ้โห
An enemy turret has been destroyed.
ไม่ทันมันนะครับ มา
An allied turret has been destroyed.
ฆ่าแม่งเลยแล้วกันมา มึงจะบิ้งหนีไหม เออนั่นแหละเพื่อน เฮ้ย เอ้ยเฮีย
Amazing.
แม่งหลบอันติกูได้ หลอกให้กูอันติ เอาป้อมให้แตกเลยฮะเอาป้อมให้แตกเลยเพื่อน เพื่อนไม่เอาอ่ะ มึง5ใช่ไหมกู6เว้ย
Incredible.
กูจะต้องนั่นไง มัน6แล้ว มาดูกันว่าตัวใหม่กับเดอะติง ใครจะฆ่าได้เยอะกว่ากัน เอาบ้าเอาบ้าเอาบ้า เอาหรือเปล่า skill ใส่มึงเล่นๆปึ่ง <laughs> อยู่นั่นก็ใช่ว่าจะปลอดภัยอุ๊ยโดนเฉยเลย
Legendary!
โดนเฉยเลย เอามึงผ่าทำไม มึงผ่าทำไมฮะ มึงผ่าทำไม แม่งเอ้ย กูได้มาแล้วเกาะตัวนี้ก็เดินโดน nerf แล้วครับผม แม่งมันดันไม่ได้นะอย่างเงี้ย
An enemy hero has been defeated.
โหมัน 7แล้วว่ะ โหมึง7แล้วเหรอ มึง7ตัวแล้วเหรอ เอาคาป้อมแม่งเลยไหม เฮ้ยฟ็อกซิมาวิ่งดุมๆอยู่แถว นี้เอ้า
An enemy hero has been defeated.
ไม่เอาเหรอเพื่อน เฮ้ยมึงกลัวเดอะติงเหรอ
Double KO.
นี่พวกมึงกลัวเดอะติงเหรอ
Enemy turret has been destroyed.
มึง ulti ใส่กูเลยเหรอเนี่ย เอาดิมา ข้างนอกป้อมกูบวกอะ ไอสัตว์ ผมไม่กล้าเข้าไปครับเพราะว่าเรายังไม่ถึงสักเท่าไหร่ เอามึงเดินไปแล้วอย่างนี้
Has been destroyed.
มึงเดินออกมาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับก็เสร็จสิครับก็เสร็จสิครับบอกเลยก็เสร็จสิครับ เฮ้ยมึงก้าวแล้วว่ะ
Legendary!
ไม่ได้ฮะไม่ได้แล้วมันก้าวแล้วไม่ได้เราต้องรีบแซงฮะมันก้าวอย่างนี้ไม่ได้
Legendary!
เฮ้ย10แล้ว
An enemy turret has been destroyed.
โอ้โหเรา ห่างมันกับ3ตัว เราห่างมัน3ตัวเลยนะ เย็ดเค อีกแล้วว่ะ
Double KO.
อุ้ย12เลย แม่งเอ้ยไม่ไหวไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยอุ้ย เฮ้ยแล้วพวกมึงออกมาให้มันฆ่าอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
Quadra KO.
เฮ้ย
Legendary.
ไอ้เหี้ย
An enemy turret has been destroyed.
มาขอเหอะขอเหอะนี่ไงอย่างน้อยให้มันได้สัก10ตัวให้มันเท่ๆหน่อยสิ
An allied hero has been defeated.
เพื่อน มันไปไหนแล้ววะมันตายยัง ยังไม่ตายอีก มึงยังไม่ตายอีกเหรอ มา ขอหน่อยไอ้เหี้ยยังจะแย่งกูอีก มันยังไม่ตายอีกเหรอครับ ผมภาวนาให้มันตาย มันจะได้ไม่มาแย่งเราได้ กูเนี่ยจะตายเองคราวเนี้ย เออ ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันฮะ อ้าวมันมาอีกแล้ว
Double KO.
โอ้โห
Triple KO. Legendary.
ออกมา
An enemy turret has been destroyed.
ออก มา ออกมา ออกมา <laughs> ออกมา ตายไหมเนี่ยเป็นบ้าหรือ <laughs> ออกมา ยอมแพ้เลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยเหี้ยยอมแพ้เลยอ่ะ โอ้เจอเดอะติงฟาร์มป่าโหดแต่ว่าไอ้นั่นโหดกว่า ไอ้นั่นโหดกว่า แม่งมัน17ตัวเลยอ่ะ โอเค
Ça va?
แม่งอยากซื้อมาเล่นแล้วเนี่ย โอ้แต่เราได้ฉายาแค่อันเดียวเองอะไปครับสำหรับวันนี้ The Thing ฟาร์มป่าก็ ถ้าไม่มีไอ้นี่นะผมบอกเลยผมฆ่าเยอะสุดแต่มันมีไอ้นี่เฉยๆหรอกนะ ไปละ